การวางมือนะคะ มืออยู่ที่ระดับของสะบัก แต่จุดที่วางก็คือวางเส้นชิดกระดูกนะคะ อ่ะ อ่ะคุณลูกค้านอนลงมาค่ะ เลื่อนลงไปนิดนึงอ่ะพอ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  ต่อจากนั้นเราจะใช้สี่นิ้วนะคะ โกยเส้น อืม ขออนุญาตเด้อ อย่าน้ำลายจะกระเด็นใส่คุณลูกค้า
เป่ามนต์เหรอ
อืม อ่ะ มือนะคะ โกยขึ้นมาค่ะ เส้นชิดกระดูก เดี๋ยวมันจะชิดออก อ่ะ ชิดกระดูกขึ้นมานะคะ จนถึงเส้นคอ โกยขึ้นมาค่ะ จนถึง ฐานกะโหลกนะคะ ฐานกะโหลกมือนิ้วโป้งจะล็อกที่ขมับ อ่า ฐานกะโหลกจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ล็อกไว้ทั้งสองข้างนะคะ หลังจากนั้น สามนิ้วหรือสองข้างนะคะ กดแล้วก็ยื้อนะคะ สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม หลังจากนั้นนิ้วโป้งนะคะ คลึง
เอาไหม
คลึงขมับนะคะ สามครั้งแล้วก็ อ่ะ
กูเคยใช้ไหม
ลากออก
เอาไหม
นะคะ
ยาหมอง
อ่ะ
เอา
มามี
ลืมเลย โอ้ยเนาะ
โอ้ยอย่าหมองกันเนาะ
ไม่มีแล้ว นี่ได้ไหม
อยู่ในห้องนู้นไง
ถ้าใช้ไม่มี
มีไหม
ไม่ต้องใช้กดเลยกดเลย
แล้วหนู
อ่ะอ่ะไม่ต้องใช้ก็ได้
อ่ะอ่ะกดเลยก็ได้ครับอ่ะ
อ่ะ คลึงขมับ
เปลืองเปลือง
อ่ะคลึงขมับนะคะ สามครั้ง หลังจากนั้นนะคะ มือ ประคองไว้ ประคองเพื่อ
เอายาหม่องมาทาตาแล้ว
เพื่อล็อกนะคะ อ่า ตะแคงมา เราจะเริ่มที่
รักฉันมากเลยนะยาหม่องทาตา
ฝั่งซ้ายนะคะ ต่อไปนะคะ นวดเส้น เส้นคอ รีดมือ แตะยาหม่อง แต่ที่นิ้วโป้งอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องละเลงทั่วนะคะ แต่ที่นิ้วโป้งปุ๊บ แล้วก็เอามาแปะตาลูกค้า
เย่
อ่า มา เราจะรีดเส้นคอนะคะ เข้าไป ไม่ต้อง ไม่ต้องค่ะ รีดเส้นคอ มือสี่นิ้วจะสอดลงไปข้างล่างให้สุดก่อน แล้วเราค่อยเลื่อนออกมาให้ในลักษณะของที่ตัวเองถนัด แล้วก็รีดลงอย่างเดียว
ใครจะนั่งโต๊ะ
นะคะ รีดลงไปอย่างเดียวค่ะ
สำหรับ
เอาให้อยู่บ่
แผ่นแล้วแน่อยู่ตุนเรา
นี่ว่าเอาอะไร
ตุนเรา
โอ้ยเนาะนึกว่าจะจบแล้วเนี่ย
ถ้าตาเราเลย
เดือตูนลาว
อ่ะ แตะ แตะนิดเดียวนะคะ หลังจากนั้น อ่ะ แปะ แตะตา
มันสามารถกดและรีดได้
อ่า เลื่อนไปสอด เส้นคอนะคะ รีดลง สามครั้ง อ่ะรีดลงไปสามครั้ง หลังจากนั้นรีดเส้นคอลงสามครั้ง เปลี่ยนเป็นรีดเส้นบ่านะคะ อ่ะรีดเส้นบ่า อ่ะรีดออกไป รีดออกไป รีดออกไปสามครั้ง นะคะ หลังจากนั้นจะเป็นการ เป็นการอะไรเช็ด เช็ดยาหม่องใช่ไหมอ่าเป็นการเช็ดยาหม่องนะคะ
เช็ดยาหม่องเช็ดยาหม่อง
คลึงขมับ คลึง เพื่อที่จะวนลงไปจุด ของที่เรายื้อเมื่อกี้นะคะ ฐานกะโหลกลงไปจุดที่หนึ่ง ลงไปเสร็จกด ยื้อขึ้นมา เราจะมาเริ่มที่เดิมนะคะ แต่บริเวณที่วนมันจะ กว้างขึ้นนะคะ คลึง เวลาลากไม่ต้องลงน้ำหนักนะคะ ลงน้ำหนักเวลาวน ก้นหอยนะคะ คลึง คลึง มาถึงจุดที่สองให้ยื้อ เริ่มนะคะ รอบที่สามเริ่มที่ขมับเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะวน กว้างขึ้น นะคะ รอบที่สาม มันจะมาล็อกที่ สามอ่ะหลังจากนั้นค่ะ จะเป็นการฉีกทุเรียนครึ่งหัวเริ่มที่ลายผมนะคะ ฉีกทุเรียนครึ่งหัว อ่าฉีกทุเรียนครึ่งหัวจนถึง ท้ายทอย นะคะ หลังจากนั้นจะเป็นการคลึง คลึงใบหูหรือรีดเบาๆนะคะ เป็นการคลึง คลึงหรือรีดในลักษณะนี้เบาๆไปกลับ นะคะสามรอบ หลังจากนั้นประคองแล้วล็อก กลับมาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ข้างหนึ่งก็เหมือนกัน แตะยาหม่องแล้วก็สอดมือเข้าไปรีดเส้นคอนะคะ รีดลงไป สาม ครั้ง หมุนมือขึ้นมาสี่นิ้วจะอยู่ข้างบนแล้วก็รีดเส้นบ่ารีดออกไปนะคะ สามครั้ง อ่ะหลังจากนั้น คลึงขมับ คลึงรอบที่หนึ่งมันจะเป็นบริเวณที่แคบนะคะ ลงมา กดยื้อมาเริ่มคลึงใหม่นะคะ แต่มันจะเป็น บริเวณที่กว้างขึ้นนะคะ แล้วก็ลงมา จุดที่สองแล้วก็ยื้อขึ้น รอบที่สามคลึง นะคะ อ่ะคลึงมามันจะจะกว้าง กว้างมาจนถึงรอบที่สามกดยื้อ หลังจากนั้นก็จะเป็นการฉีกทุเรียนคู่นะคะเอ้ยฉีกทุเรียนเดี่ยวอีกฝั่งหนึ่งฉีกมา จุดเดิม นะคะ จนถึงท้ายทอยระหว่างสี่มือสี่นิ้วนะคะ กดคอลูกค้านะคะหมุนอยู่นะอ่ากด
กดเส้นเลือดใหญ่หน้า
ล็อกเลย หลังจากนั้นรีดใบหูค่ะ รีดใบหูหรือ คลึงใบหู
เก็บกดจากคนอื่นมาลงที่ฉันไหมเนี่ย
อ่า อ่ะหลังจากนั้นเสร็จสองข้าง หน้าลูกค้าตรงนะคะ ต่อไปจะเป็นการ คลึงเนินนมนะคะ ในลักษณะ สามเหลี่ยม เลยไหปลาร้านะคะ อย่าจกไหปลาร้าลูกค้านะคะ อ่ะวนสามนิ้ว เราจะ วนออก นะคะหนึ่งสองสามจุดที่สองหนึ่งสอง สามจุดที่สาม อ่ะไปแล้ว กลับ นะคะ วนเนินนมเสร็จต่อไปจะเป็นการดันนะคะหนึ่ง สองแล้วก็ สาม หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มที่ใบหน้านะคะอ่าเริ่มก็คือ หัวคิ้วนะคะกด อ่ะสักหนึ่งสองสามนะคะ แล้วปล่อยรีดออก กลับทีละมือนะคะ วางให้ทำสามครั้ง อันนี้สองกลับมาทีละมือนะคะ กด แล้วปล่อย สามนะคะ หลังจากนั้นเริ่มจากสันจมูกนะคะ ไม่ใช่ตรงนี้นะคะสันจมูกอยู่นี่ มาถึงหัวคิ้วจุดที่หนึ่งนะคะ กดยื้อหนึ่ง สอง สาม สี่จุดที่สองถัดจากหัวคิ้วไปนิดนึงนะคะหนึ่ง สอง สามสี่กดลงไปให้ถึงฐานกะโหลกนะคะ ไม่เปิดเปลือกตาลูกค้านะคะ จุดที่สามอยู่ที่กลางคิ้วสองสาม สี่ แล้วให้รีดออกหางคิ้วนะคะ อันนี้มาวนขมับ อันนี้คือจบหนึ่ง step นะคะ ให้ทำสาม step อ่าครั้งที่สอง กลับมาทีละมือนะคะ แล้วก็ยื้อหนึ่ง สอง สาม สี่ถัดไปหนึ่ง สอง สามสี่จุดที่สามอยู่ที่กลางคิ้วหนึ่งสอง สาม สี่หลังจากนั้นรีดออกไปเพิ่ม วนขมับอ่าลากออกปึ๊บไปทีละมือนะคะรีดขึ้นมา ไม่เอาแบบนี้นะคะอ่าแก้กดหัวคิ้ว
แกล้งคุณแม่อีกแล้ว
หนึ่งสามสี่
เขาบอกว่าเก็บกดอะไรหรือเปล่า
เลื่อนหนึ่งสอง สาม สี่ อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะรีดออกเพิ่ม อ่ะต่อไปนะคะอ่าเป็นพระถังนะคะพระถังซัมจั๋งเริ่มที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ที่ลายผมนะคะ ห้า หก เจ็ด แปดที่กลางหัวทีนี้เราจะมากดไปกลับสามรอบก็คือสี่จุดหลังนะคะแปดเสร็จแล้วให้เป็น เจ็ด หก ห้า ห้าแล้วหก เจ็ด แปดมันจะเป็นกดสี่จุดหลังไปกลับสามรอบนะคะหลังจากนั้น นิ้วโป้งนะคะ รีดเปลือกตาค่ะรีดเปลือกตาออกคิ้วหนึ่งให้ทำสามสเต็ปค่ะ สอง สามนะคะหลังจากนั้นรีดต่อมรีดใต้ตาสามครั้งหมุนนิ้วขึ้นมายื้อขึ้นให้ลูกค้าหนึ่งนะคะให้ทำสามครั้ง สองกลับมาทีละมือนะคะ อ่ะสาม ต่อไป กดต่อมใต้ตานะคะสิบวิหนึ่งครั้งค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ ลากออก นะคะหลังจากนั้นจะเป็นโหนกแก้มหนึ่งครั้งโหนกแก้มหมุนมือแล้วรีดออกที่ ใบหูนะคะหลังจากนั้นจะเป็นเมื่อกี้โหนกแก้มอันนี้ร่องแก้ม ปึ๊บหนึ่งให้ทำสามครั้งนะคะเวลากลับมาให้หมุนมือกลับทีละมือนะคะ อ่ะ สาม ต่อไปริมฝีปากบนนะคะลงไปหมุนมือ หนึ่ง อ่ะ สองไป แล้วก็สามต่อไปจะเป็นฉีกยิ้มนะคะฉีกยิ้มล็อกชนกันเราจะแยกออกนะคะแล้วให้กลับมาทีละมือว่าง สองให้ทำสามครั้งนะคะชนกันแล้วก็ แยกออกครั้งที่สามนะคะเพิ่มนิ้วนางขึ้นมาเพิ่มนิ้วนางแล้วก็ลากขึ้นมาตรงร่องแก้มให้วนเข้านะคะ วนเข้าหาตัวเอง เสร็จแล้วให้ลากขึ้นมาที่ ขมับนะคะหนึ่งสอง สาม ต่อไปจะเป็นกดใต้คางย่อมือลงมานะคะล็อกย่อมือลงมาให้มันเท่ากันแล้วล็อกกด หนึ่งสามจุดนะคะไปกลับ สามครั้ง ปึ๊บ หลังจากนั้น V shape ตั้งพนมมือใต้คางนะคะ เชฟปลายมือนะคะ ปลายมือลูบเหนียงขึ้นมาให้ลูกค้าด้วยลากขึ้นมา วนที่ขมับ ให้ทำสามครั้งนะคะหนึ่งอ่ะลูบปลายมือลากขึ้นมาให้ลูกค้าด้วยหนึ่งสองสามอ่ะครั้งที่สามลากขึ้นมานะคะหนึ่งสองสามหลังจากนั้นนะคะกางร่มหนึ่งสองให้ทำสาม step ค่ะหนึ่งสองอ่ะครั้งที่สองนะคะหนึ่งสองอ่ะครั้งที่สามหลังจากนั้นจะเป็นการดึงลายผมนะคะ ดึงลายผมจับให้มันเป็นช่อนะคะจับเป็นช่อเสร็จแล้วก็ดึงยื้อเบาๆนะคะจับเป็นช่อดึงไปแล้วก็กลับอ่ะมาสุด
ถ้าคนไม่มีผม
ไม่มีเป็นการคลึงแทนนะคะ ไม่ต้องไปดึงที่เดิม <laughs> ไม่ต้องเอาแหนบมานะคะอ่า
กรณีผัวไม่มีผมอะค่ะ
คือ อ่า
หัวล้านอะไร
ก็ไปดึงอย่างอื่นโอ้ไม่ใช่อ่าไป
อื
คือ
ม
ดึงหูอะไรอย่างนี้อ่าไป
อื
เสร็จ
ม
หลังจากนั้นนะคะรวบผมขึ้นมาจะเป็นการดึงมือนะคะล้างไว้ให้ลูกค้าอันนี้ก็จะดึงยื้อรวบขึ้นมาให้มันหลวมๆนะคะแล้วก็ให้ดึงยื้อสามครั้งสองสามหลังจากนั้นล็อกต่อเลยนะคะล็อกที่ฐานกะโหลกเหมือนเดิมนะคะเราจะยกลูกค้าขึ้นสามครั้งให้ตึงหนึ่งวางลงนะคะยกหนึ่งสองสามครั้งที่สามอ่ะคุณลูกค้าลุกขึ้นนั่งจบสเต็ปท่าหน้านะคะต่อไปด้วย